ก่อนที่จะเริ่มวิดีโอตอนนี้ผมออกตัวก่อนเลยนะครับว่าถ้ามีผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับสำหรับข้อมูลจาก The Suicide Squad Red Band โดยแต่ละซีนนั้นให้ข้อมูลอะไรกับเราบ้าง มาไล่ดูลำดับกันไปทีละฉากตามนี้เลยครับ ฉากแรกรถตู้สีน้ำเงินแถบเหลือง นี่คือรถที่สมาชิกทีม Suicide Squad เดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่งเพื่อทำภารกิจ โดย location ดังกล่าวนั้นเจมส์กันผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ให้คำตอบเอาไว้ว่า เขาได้เลือกเกาะแห่งหนึ่งจาก DC Comics มาใช้ ว่ากันว่ามันคือเกาะที่อยู่ในพื้นที่ของทวีปอเมริกาใต้ที่มีชื่อว่าคอโทมัลทิสนั่นเองครับ ฉากที่ 2 ไอดริส เอลบา นักแสดงท่านนี้เคยรับบทใน MCU มาก่อนในบทบาทของฮามดาว ผู้พิทักษ์ประตูมิติอย่างไบฟรอสนั่นเองครับทว่าเขาได้ย้ายตัวเองมาฝั่ง DC กันบ้าง โดยไอดริสนั้นได้รับบทเป็นวายร้ายที่มีสมญานามว่า Bloodsport ชื่อจริงๆตามเนื้อเรื่องก็คือโรเบิร์ตดูบอยส์ซึ่งเขาเป็นที่รู้จักกันในฐานะนักฆ่ามือฉมัง ซีนนี้เราจะได้เห็นเขาที่สวมเสื้อเปื้อนเลือดพร้อมกับส่งปืนให้กับสมาชิกทีมที่อยู่ในรถ ในขณะเดียวกันเพื่อนในทีมนั้นดูเหมือนจะมาใน costume ชุดลำลองซะมากกว่าเหมือนกับว่า Suicide Squad ทีมนี้กำลังหลบหนีจนต้องทิ้งชุดเต็มยศของตัวเองเอาไว้ทีนี้สมาชิกที่มาด้วยกับ Bloodsport ก็คือจอห์นซีนาในบทบาทของ Peacemaker คนขวามือถัดมาก็คือโจคินาแมนรับบทเป็น Rick Flag หนึ่งในสมาชิกทีมพลีชีพจากภาคที่แล้วที่ได้กลับมาอีกครั้ง ด้านหลัง Rick Flag ที่ยังไม่ได้มีบทพูดในซีนนี้ก็คือปีเตอร์คาพาวรับบทเป็นทิงเกอร์ ส่วนด้านท้ายรถก็จะมีอีก 2 คนได้แก่วายร้ายอย่างคิงชาร์กกับเดวิดมัสเมลเชียนที่แสดงเป็นวายร้ายนามว่าโพคาดอตแมนครับ ฉากที่ 3 เป็นภาพฮาร์เลย์ควินที่น่าจะบ่งบอกภารกิจของพวกเขาที่อยู่ในรถ นั่นก็เพราะว่าเธอถูกศัตรูจับตัวไป นั่นทำให้ Task Force X หรือว่าอีกชื่อหนึ่งของ Suicide Squad ทีมนี้ตัดสินใจเปลี่ยนแผนกลางคัน โดยมีเป้าหมายไปช่วยควินจากการถูกจับกุมตัวนะครับ โดยเฉพาะคำพูดของ Rick Flag ที่ยืนยันจุดยืนของกลุ่มว่า Task Force X จะไม่ทิ้งใครเอาไว้เบื้องหลัง ฉากที่ 4 อแมนดา วอลเลอร์ การกลับมาของเธอนั้นถ้าคุณผู้ชมเป็นแฟน Suicide Squad น่าจะคุ้นเคยดี เนื่องจากเธอเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทางการสหรัฐผู้ก่อตั้ง Task Force X รุ่นแรกที่มีเดดช็อตเป็นหัวหน้าทีมขึ้นมาครับ ฉะนั้นการกลับมาของเธอก็คงจะเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าอแมนดาจะกลับมารับบทบาทเดิมอีกครั้ง โดยในฉากนี้เธอได้เตือนผู้พันฝ่ายตรงข้ามว่าอย่าเล่นตุกติกกับทีมทีมนี้เพราะว่าพวกเขาเป็นก๊วนคนอันตราย ข้อมูลที่ 5 ภาพจากกล้องวงจรปิด ในภาพแสดงให้เราได้เห็นว่าอแมนดาได้แบ่งทีม Suicide Squad ออกเป็น 2 ทีมย่อย ทีมแรกก็คือทีมของ Bloodsport นะครับ ส่วนอีกทีมจะเห็นในภาพนี้ที่ประกอบไปด้วยใจเคิร์ตนี่ที่รับบทเป็นกัปตันบูมเมอแรง เนธานฟิลเลียนรับบทเป็นวายร้ายนามว่า TDK และก็ต้องบอกว่าเป็นคนละแก๊งกับพี่โน้ตพี่สิงโตและก็พี่ก้อง DTK นะครับ ถัดมาคือไมเคิลรุกเกอร์ที่รับบทเป็นเซเว่นและก็คนอื่นๆที่นั่งอยู่ด้านใน ซีนที่ 6 เป็นภาพการเริ่มต้นจู่โจมเข้าไปยังอาคารหลังหนึ่งเดากันว่าอาจจะเป็นสถานทูตไม่ก็หน่วยงานราชการบนเกาะที่รัฐบาลโคโทมัลทิสปกครองอยู่ครับจากข้อมูลระบุว่าผู้นำของประเทศนี้มีชื่อว่าซีวิโอลูน่าที่น่าจะเป็นคนออกคำสั่งให้จับฮาเล่ควินไปทว่าในท้ายสุดตัว trailer ก็เฉลยว่าหญิงสาวไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือใดๆเพราะเจ๊แกหาทางเอาตัวรอดมาได้เองในที่สุดนอกจากนั้นเราจะได้เห็นการทักทายกันระหว่างเธอกับบลัดสปอร์ตในลักษณะที่ช่วยยืนยันได้ว่าเธอกับเขาไม่เคยเจอหรือว่าร่วมงานกันมาก่อนและนี่ก็คงจะเป็นการพบกันครั้งแรกอีกด้วยครับฉะนั้นถ้ามองในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือภารกิจของ Task Force X อาจจะเป็นการช่วยหญิงสาวผู้นี้ก็เป็นไปได้ ข้อมูลที่ 7 Seven Seven หรือว่า Sevan อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมถนัดเรียกเลยนะครับ ตัวละครคนนี้แสดงโดยไมเคิลรูเกอร์ที่เคยร่วมงานกับเจมส์กันมาก่อนใน Guardian of the Galaxy ซีนนี้แสดงให้เห็นถึงทักษะการตอบสนองความไวในการรับลูกบอลของเขาทว่าเซเว่นนั้นเป็นวายร้ายที่ไม่เคยปรากฏตัวมาก่อน เหตุผลก็คงเพราะเขาถูกขังเอาไว้ และด้วยความสามารถของลุงก็น่าจะไปเตะตาอแมนดาวอลเลอร์ เธอจึง recruit ตัวละครคนนี้เข้าไปในทีม ซึ่งข้อมูลบอกว่าเซเว่นนั้นเก่งด้านไอทีกับความเชี่ยวชาญเรื่องการเจาะระบบนั่นเองครับ ข้อมูลที่ 8 ปีเตอร์ เดวิสันเขามารับบทเป็นตัวร้ายที่ถูกจับอยู่ในคุกเดียวกับลุงเซวานนะครับ ซึ่งข้อเสนอให้ลดโทษลง 10 ปีก็ทำให้หมอนี่สนใจเข้าร่วมทีม Task Force X ด้วยเหมือนกัน และเขาจะกลายมาเป็น Blackguard ตัวละครฝั่งวายร้ายใน DC Comics ที่มักจะทำให้แผนการของตัวเองพังเพราะความทึ่มของตนเอง ข้อมูลที่ 9 ตัวละครน้องชายของเจมส์กันน้องชายของผู้กำกับอย่างชอนกันนั้นเข้ามารับบทบาทต่างๆในผลงานการกำกับของพี่ชายอยู่บ่อยๆ โดยในคราวนี้ชอนได้รับบทเป็นวีโซวายร้ายจาก DC Comics อีกคนที่มีข้อมูลบอกว่าตามหนังสือการ์ตูนวีโซนั้นเป็นฆาตกรที่ชอบสวมชุดเป็นสัตว์ประเภทนี้นะครับ แต่ว่าพอปรับมาเป็นภาพยนตร์ทางเจมส์กันก็เหมือนจะปรับเปลี่ยนให้ตัวละครคนนี้เป็น monster น่ากลัวแบบนี้ไปเลย โดยวีโซก็จะเข้าร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกทีมด้วยเช่นกันครับ ข้อที่ 10 แม้จะได้รับข้อเสนอให้ลดโทษ ทว่าผู้ก่ออาชญากรรมที่ได้รับคัดเลือกก็มีเงื่อนไขว่าทุกคนจะต้องได้รับการติดตั้งระเบิดแบบนี้เอาไว้ ในกรณีที่พวกเขาฝ่าฝืนหรือว่าแปรพักระเบิดดังกล่าวก็จะทำงานเพื่อปลิดชีวิตพวกเขาในทันที เรียกได้ว่านอกจากจะต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อทำภารกิจแล้ว การมีระเบิดอยู่ในสมองก็คงจะไม่ทำให้ชีวิตน่ารื่นรมอย่างแน่นอนครับ ข้อที่ 11 The Suicide Squad Assemble ซีนนี้เป็นฉากสำคัญที่แสดงถึงการรวมทีมของวายร้ายทุกคน โดยจะประกอบไปด้วย Weasel Blackguard Mongal Javelin กัปตันบูมแมลง TDK Rick Flag และก็ Seven ครับ ทว่ายังมีสมาชิกอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ปรากฏในซีนนี้ มันจึงเป็นการยืนยันว่า Suicide Squad นั้นถูกแบ่งออกเป็นทีม A และ B จริงๆ จากนั้นภาพจะ close up ไปหากัปตันบูมแมลงที่เป็นอดีตสมาชิกจากหนังภาคก่อนให้ได้กลับมาร่วมภารกิจพลีชีพในคราวนี้อีกครั้ง ตามด้วยภาพของ TDK ครับ Metahuman ผู้มีความสามารถในการปลดแขนขาตัวเองออกไปแล้วก็งอกกลับมาใหม่ได้ ต่อด้วยภาพของควินที่กำลังยิงปืน RPG Launcher ที่น่าจะเป็นฉากที่เธอได้กลับมาร่วมภารกิจกับเพื่อนๆแล้ว แล้วก็จบด้วยฉากของ King Shark ที่ลอบเข้าไปค่ายทหารของฝ่ายศัตรู พร้อมกับเขมือบเหยื่อของเขาเข้าปากไปในที่สุด ข้อมูลที่ 12 The Suicide Squad Reassemble ซีนห้องประชุมเพื่อสรุปแผนการในฉากนี้แสดงให้เห็นถึงสมาชิกทีมที่ไม่ได้ปรากฏในฉากเดินเปิดตัวสุดอลังการก่อนหน้านั้น โดยตัวละครที่ปรากฏจะประกอบด้วย Bloodsport Polka Dot Man King Shark Peacemaker และ Ratcatcher 2 ที่นั่งอยู่แถวหน้าสุด เดากันว่าถ้าเนื้อเรื่องไม่ได้เป็นไปตามทฤษฎีแบ่งเป็น 2 ทีมมันอาจจะแปลว่า Task Force X มีอยู่แค่ทีมเดียวนั่นแหละครับ แต่ว่าทีมชุดแรกที่ส่งไปนั้นทำภารกิจล้มเหลว จนทำให้ตัวละครที่เหลือเหล่านี้ต้องเข้าไปสานต่อ mission เดิมให้ complete ซึ่งภารกิจหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นการเข้าไปช่วยเหลือฮาร์เลย์ควินกับสมาชิกที่ยังรอดชีวิตกลับมาให้ได้ เนื่องจากภาพต่อมาใน trailer แสดงให้เห็นถึงการเดินเท้าแทรกซึมเข้าไปในพื้นที่เป้าหมายนั่นเองครับ ข้อที่ 13 บทบาทของซิงเกอร์วายร้ายที่เดินทางมาพร้อมกับรถตู้คันเดียวกับฉากแรกนั้นนำไปสู่การขู่สังหารกันเองจากสมาชิกทีมที่เหลือ มันเหมือนกับว่าพวกเขาไม่ไว้ใจตัวละครคนนี้ด้วยเหตุผลบางอย่าง ผมเดาว่าเบื้องหลังของเขาอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับฝ่ายศัตรูของ Suicide Squad ก็เป็นไปได้ครับ ข้อที่ 14 กองทัพฉากขบวนทหารฉากนี้คงเป็นทหารฝ่ายซิลวิโอลูน่าที่ยกพลกันมาปกป้องผู้นำของพวกเขา ไม่ก็เพื่อต่อกรกับ Task Force X ที่แทรกซึมเข้ามาภายในประเทศ ฉะนั้นแม้จะเป็นวายร้ายที่บางคนมีพลังพิเศษ แต่ว่าการต่อสู้กับกองทหารมากขนาดนี้ก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอน ฉากที่ 15 เข้าใกล้เป้าหมาย จากดินแดนที่เป็นเนินเขานะครับ เราจะเข้าสู่พื้นที่ป่าดิบชื้น การพูดคุยกันของพวกเขาทำให้เรารู้ว่าหัวหน้าทีมปฏิบัติการก็คือ Bloodsport นั่นเอง ทว่าพวกเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนและจะต้องเผชิญหน้ากับอะไรบ้างต้องรอดูกันอีกทีครับ ฉากที่ 16 ตึกถล่ม มันน่าจะเป็นซีนที่ใกล้ๆกับช่วงที่พวกเขาสอบสวนซิงเกอร์ ในตอนนั้นเองที่ฝ่ายศัตรูพบตัวเข้านะครับ การโจมตีจึงได้เริ่มต้นขึ้น ส่งผลให้ทั้งฮาร์เลย์ควิน โพคาดอตแมน บลัดสปอร์ต และก็คิงชาร์กต้องกระโดดไปอีกฝั่งเพื่อหลบหนี ข้อมูลที่ 17 อลิส บรากา นักแสดงท่านนี้รับบทเป็นโซซอเรีย จากข้อมูลบอกว่าเธอมีบทบาทในฐานะแกนนำกลุ่มต่อต้านที่พยายามต่อสู้กับทรราชที่ปกครองเกาะแห่งนี้ครับ ฉะนั้นโซคงจะได้เจอกับทีม Suicide Squad แล้วก็ได้ร่วมกันทำภารกิจทวงคืนคอโทมัลทิส ข้อมูลที่ 18 การพยายามสังหารอแมนดาโดย Bloodsport ผมคิดว่าพวกเขาอาจจะมีอดีตอะไรบางอย่างกันมาก่อนก็เป็นไปได้นะครับ จนทำให้ Bloodsport เปิดฉากพยายามฆ่าเธอ ทว่าข้อเสนอในการลดโทษก็คงทำให้หมอนี่เปลี่ยนใจแล้วก็เข้าร่วมทีมจนได้ในที่สุด ซีนที่ 19 พละกำลังของ King Shark นอกจากจะเป็นจุดเด่นเป็นมาสคอตของทีมกับความสามารถในการกินคนเข้าไปทั้งตัว เรายังได้เห็นว่าราชาฉลามคนนี้ยังมีพลังที่สามารถฉีกเหยื่อให้เป็นชิ้นๆได้อย่างง่ายดายอีกด้วย เอาละครับ แล้วก่อนจะไปถึง 2 ข้อสุดท้าย The Moof สนับสนุนโดย Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอทีทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์และก็อื่นๆอีกมากมายครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคม คุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice.co.th สามารถใช้โค้ด 3MOOF เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะ นึกถึงไอที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ และ Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวีด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทำไม่งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook.com/ophtus โดยถ้าใช้ Code TheMoof จะได้รับส่วนลดอีก 100 บาทอีกด้วยนะครับ ข้อมูลที่ 20 คำสัญญาของ Bloodsport ดูเหมือนว่าฉากนี้จะแสดงให้เราได้เห็นว่าหมอนี่ไม่ใช่คนร้ายกาจอะไรขนาดนั้น เขาได้เอ่ยปากสัญญากับ Ratcatcher ว่าจะพาเธอออกไปจากสถานการณ์แบบนี้ให้ได้ ในขณะเดียวกันฝั่งหญิงสาวก็บอกมาในทำนองเดียวกัน ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของคนในทีมพลีชีพทีมนี้นั่นเองครับ เอาละครับและข้อมูลข้อสุดท้าย Starro ดาวทะเลยักษ์ที่เป็นโคตรวายร้ายที่ Suicide Squad ต้องเผชิญหน้ากับมัน จากข้อมูลระบุว่า Starro อาจจะเป็นแผนการลับของ Silvio Luna ที่ได้ยึดฐานที่มั่นของนาซีมาเพื่อทดลองบางอย่างครับ ซึ่งผลประกอบการที่ออกมาก็คืออสุรกายตัวนี้ อีกทั้งข้อมูลยังบอกว่าใน comic นอกจากตัวใหญ่แล้วนะครับ Starro ยังมี skill ควบคุมจิตใจของเหยื่อได้ด้วย แต่ว่าความสามารถดังกล่าวจะถูกเอามาใช้ในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าไว้รอดูกันในโรงภาพยนตร์กันอีกทีนึงนะครับซึ่ง Suicide Squad มีกำหนดการเข้าฉายในวันที่ 29 กรกฎาคมปีนี้ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ The Moof รวบรวมมาให้ สุดท้ายวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
Tied you up in this shit! Uh-huh.
It's like angels are splooching all over us.